ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้โยกี้ก็จะมานำเสนอนะคะ ในการคลิปดีๆนะคะ เป็นข้อมูลดีๆเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube มือใหม่เหมือนเช่นกับโยกี้นะคะ ว่าเราจะเปิด ช่องโฆษณาในคลิปได้จั่งใดนะคะ วิธีการทำแบบใดนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกเลยนะคะโยกี้ก็เข้ามาที่ช่องของโยกี้เองนะคะ ช่อง B YouTube นะคะ แล้วก็กดเข้ามาช่องของคุณนะคะ แล้วก็มาที่เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะในเนื้อหาเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะที่เป็นสีแดงนะคะ กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะคะ พอกดเข้ามาเนื้อหาปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะคะ วิดีโอต่างๆนี่เลยนะคะ บางอันโยกี้ก็จะเปิดสร้างรายได้ไว้แล้วนะคะ โยกี้ก็จะมาเบิ่งตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ถ่ายทอดสดนะคะเพื่อนๆ อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ปิด สร้างรายได้อยู่นะคะ โยกี้ก็จะมาทำการเปิดนะคะ สร้างวิดีโอคลิปนี้นะคะให้มีหนังขายยาเข้ามานะคะเพื่อนๆ คลิกเลยนะคะว่าทำจังไดกดปุ๊บมันปิดอยู่เห็นป่ะคะเพื่อนๆสังเกตปุ่มปิดอยู่เราก็จัดการเปิดเลยนะคะ เปิดตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทำตามโยกีเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกนะคะ พอบันทึกปุ๊บนะคะ เพื่อนๆจะมีสแกนนะคะ ช่วงที่เรากดนี่สแกนนี่ค่ะเพราะว่านี่ตรงนี้ที่ยกชี้ลูกศรนะคะ มันจะแลนเป็นสีเข้มๆนะคะแลนไปจักแป๊บนึงสีมันจะจางโยกีกลับย้อนมาเบิ่งคลิปที่โยกีเปิดสร้างรายได้เมื่อกี้นี่ ไปเปิดตรงตัว S นี่ค่ะเพื่อนตัว S นี่คือสำคัญเลยนะคะ การสร้างรายได้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอีกช่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีสี่เหลี่ยมนะคะ หลายๆช่องหลายๆแบบรูปร่างต่างๆนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆนะคะได้เลือกกันนะคะ อันนี้พอดีโยกีเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเนี่ย พี่ยูเพิ่นติ๊กไว้ให้โยกีเรียบร้อยแล้วโยกีอ่านแล้วโอเคนะคะ มันเป็นอะไรที่โอเคอยู่สำหรับที่จะมีนะคะหนังขายยาเขาในช่วงตอนนี้ของคลิปเฮานะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วง ตัวน้อยๆเล็กๆนะคะเฮาก็สามารถเบิ่งคลิปได้พร้อม แล้วก็มีโฆษณาน้อยๆอยู่ใต้นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคาร์ดผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็โยกี้ก็จะคลิกเบิ่งอีกนะคะ ว่าช่องใดแน่นะคะ นี่พี่ยูเพิ่นก็เฮ็ดให้ไว้เบิดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ พอกดมาปุ๊บบางทีมันก็เป็นอัตโนมัติเลยนะคะ อัตโนมัติเห็นไหมคะ เขาจะคลิกให้เราเลยนะคะ ทุกช่องที่ว่างๆ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะคะ คิดว่าเราอยากเลือกแบบใดจั่งซี้ก็เลือกได้นะคะ บางคลิปนี่จะเลือกได้ค่ะ บางคลิปจั่งซี้เหมือนคลิปนี้นะคะ พี่ยูเพิ่นก็จะ คลิกไว้ให้หยกกี้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีคำว่าวิดีโอโฆษณาวิดีโอแบบข้ามได้ โฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้นะคะ เขาคลิกเข้าเลยตรงนี้นะคะ เขาเซตให้เฮาอย่างเรียบร้อย แล้วก็มันก็จะเขียนว่าก่อนวิดีโอเริ่มเล่น วงเล็บก็คือโฆษณาตอนต้น ก็คือหมายความว่าก่อนที่จะเข้ามาชมวิดีโอของโยกีนี่ก็จะมีโฆษณาก่อนนะคะ ค่อยถึงจะได้เข้ามาชมวิดีโอ แล้วก็มีมันก็ติ๊กเข้าอีกว่าระหว่างเล่นวิดีโอตอนกลาง พอได้สักพักหนึ่งช่วงกลางๆนะคะ ก็จะมี หนังขายยาเข้ามาอีกสักพักหนึ่งนะคะ เป็นภาษาไทยก็จะเข้าใจง่ายแน่นะคะเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจง่ายๆทำง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีเขียนว่าหลังวิดีโอเล่นจบตอนท้ายนะคะ โยกีบ่ขอกดก็แล้วกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเป็น คลิปที่ทางพี่ยูเพิ่นทำให้โยกีเรียบร้อยนะคะ คลิปเมื่อกี้นี่เปิดขึ้นมาเพิ่นติ๊กให้แล้วนะคะ โอเคค่ะเฮาก็กลับไปนะคะ อันนี้นะกลับไปคลิกต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เมื่อกี้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วแม่นบ่ นะคะ เปิดไปเบิ่งเลยค่ะนะคะ อันนี้นะคะโยกี้ก็จะ ไลฟ์สดอยู่ประมาณ1ชั่วโมง16นาทีนะคะ เฮามาเปิดสั่ง นี่พี่ นี่พอมาคลิกตรงที่เขาว่าปิดนะ มันจะจิพอเฮาคลิกตรงนี้เขาจะเขียนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มีการสร้างรายได้เพราะว่า ยังปิดอยู่เดี๋ยวโยกี้จะมาทำการเปิดนะคะ คลิกเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะมันก็จะมีปุ่มนะคะ เขียนว่าเปิดปิดนะคะ โยกี้ก็จะปิดทำการเปิดเลยนะคะ คลิกตัวนี้ปุ๊บนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมบันทึกนะคะ บันทึกตรงนี้ด้วยนะคะ กดบันทึกเลยค่ะ เขาจะสแกนนี่คือสแกนนะคะนี่ ตรงนี้มันก็สีเข้มๆของเพื่อนแล้วก็จะวิ่งจืดนะคะ สแกนแป๊บนึง นะคะ พอสแกนปุ๊บนะคะโยกี้ก็จะย้อนกลับมาเบิ่งนะคะ นี่ย้อนกลับมาเบิ่งคลิปเมื่อกี้ เพื่อนๆเห็นตัว S ไหมคะ ตัว S ตัวนี้เขาก็จะเขียนว่าการสร้างรายได้ก็คือมีพี่ โฆษณาหรือหนังขายยานะคลิกไปเลยค่ะ ตัวนี้ปุ๊บค่ะเพื่อนๆเห็นบ่คะเห็นบ่คะ เป็นตัวสีแดงค่ะ การสร้างรายได้ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลสร้างรายได้สำหรับวิดีโอนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆบ่เป็นหยังค่ะเฮาก็กลับเลยค่ะ กลับไปหน้าแรกนะคะ เพิ่นบ่ให้เฮาเฮ็ดเฮาก็กลับไปหน้าแรกก่อนไปตรวจสอบเบิ่งเป็นเพราะอิหยังนะคะ ตึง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 นะคะ มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนคำว่าไม่มีข้อมูลผ่านหน้า อันนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาบ่สามารถกดอีหยังได้เลยนะคะ เพราะว่า พี่ยูเพิ่นเขียนว่าไม่มีข้อมูลสถานการณ์สร้างรายได้ในปัจจุบันบ่เป็นหยังค่ะนะคะข้ามไปคลิปใหม่ค่ะว่า นี่นะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอมีปัญหาเหมือนโยกี้ก็ได้คลิปแบบนี้นะคะ ที่เขาเขียนมาไม่มีข้อมูลประมาณนี้ โยกี้ไลฟ์สดอะไรก็บ่ทราบนะคะนานแล้วจำบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะเพื่อนเฮามาเบิ่งคลิปต่อไปเลยค่ะนะคะ นี่ ปิดอยู่เฮาก็เกิดเปิดซะเลยจึ๊บ แล้วก็บันทึกค่ะเพื่อนๆกดบันทึก เหมือนง่ายนะคะ รอสแกนปุ๊บ นะคะหลังจากสแกนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มาตรวจสอบตัว S อีกนะคะว่าคลิปนี้หยกกี้จะสร้างรายได้ได้ไหมคลิกเลยนะคะ เอ้ นะคะบิงโกอันนี้ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไม่สามารถเลือกเองได้ด้วยนะคะเพื่อนๆคุณพี่อยู่เลือกให้หยกกี้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะเห็นบ่คะเห็นบ่คะช่องต่างๆนี่ค่ะเห็นบ่นี่ ใหม่ๆสดๆเลยเห็นพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆบางครั้งนะคะ คลิปทุกคลิปเนี่ยเราสามารถเลือกเองได้หรือบางคลิปนะคะพี่ยูเพิ่นก็จะเลือกให้เราเลยนะคะเราก็บ่ต้องกดหยังแล้วนะคะก็ตามนั้นเลยค่ะ ตามเจ้าของบริษัทเพิ่นนะคะโอเคกลับไป แค่เราบ่ติดหยังก็พอใจแล้วนะคะ โอเคค่ะผ่านไปด้วยดีคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ คลิปก่อนหน้านั้น นะคะคลิปก่อนหน้านั้นที่บอกว่าไม่มีข้อมูลนี่ก็ปล่อยไปนะคะ บ่ติดแดงก็พอแล้วนะคะบ่เป็นหยังนะคะ แล้วก็กดไปอีกค่ะคลิปนี้อยู่ประมาณ คลิปวิดีโอไลฟ์สดตัวนี้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงค่ะเปิดปุ๊บนะเพื่อน เปิดสร้างรายได้บันทึก เบิ่งได้คลิปนี้จะเป็นจังใดแน่นะคะ สแกนปึ๊บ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 รอสักพักนะคะ โอเคค่ะ กดเลยค่ะจึ๊บ นะคะ งานเพื่อนๆเห็นบ่นะคะเปิดสร้างรายได้ได้ค่ะแต่ว่าบางครั้งพี่ยูเพิ่นตีเฮาเบิดแล้วเห็นบ่คะสีดำๆตามช่องนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะเพิ่นตีให้เฮาเบิดแล้วนะคะ เพิ่นตีให้เฮาเบิดแล้วเพิ่นจำกัดให้เฮาเลยว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะอันนี้บางทีพี่ยูก็ทำให้เราเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ย้อนกลับไปนะคะขอไม่ติดขัดอะไรก็พอแล้วนะคะ น่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรติดนะคะ ค่ะก็เลยอีกหลายคลิปเลยที่โยกี้จะต้องทำการเข้าไปเปิดนะคะ โยกี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์แล้วก็ ให้เพื่อนๆที่กำลังจะเปิดสร้างรายได้นะคะ ในช่องของเจ้าของว่า เปิดแบบใดทำจังใดมีที่แบบใดในเขาจังใดแน่นะคะ การเปิดสร้างรายได้หรือสั่งพีโฆษณาในคลิปนะคะถ่ายทอดสด หรือว่าคลิปปกติธรรมดา 1 นาทีถึง 10 นาทีนี่ การ เปิดช่องโฆษณา วิธีทำเหมือนกันหมดค่ะนะคะบ่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆทำแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ มื้อนี้โยกี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้แน่นะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะ เขามาชมได้เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยค่ะจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งให้โยกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ เพื่อนๆ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ